สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบขับถ่าย และการขับถ่ายของเสียของร่างกายมนุษย์กันนะคะ คุณครูผู้สอนนางสาวจีรวรรณแก้วดวงผางค่ะ รายวิชาวิทยาศาสตร์ม.2 หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ระบบในร่างกายของมนุษย์ เรื่องอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบขับถ่าย และเรื่องการขับถ่ายของเสียของร่างกายมนุษย์ ตัวชี้วัดว 1.2 ม 2/4 ระบุอวัยวะและบรรยายหน้าที่ของอวัยวะในระบบขับถ่าย ในการกำจัดของเสียทางไต วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องระบบขับถ่ายนะคะ excretory system นะคะ ระบบขับถ่ายนะคะจะทำหน้าที่ในการกำจัดของเสีย หรือส่วนที่เกินความต้องการของร่างกายนะคะ ออกมาในรูปแบบของเสียก็คือ waste หรือของเสียก็หมายถึงของที่มีธาตุไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบนะคะ เกิดจากการสลายสารจำพวกโปรตีน กรดนิวคลีอิก ซึ่งร่างกายของมนุษย์จะกำจัดของเสียออกมาในรูปแบบของน้ำปัสสาวะนะคะ โดยมีอวัยวะขับถ่ายก็คือไตค่ะ อวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบขับถ่าย อวัยวะแรกนะคะก็คือไตนะคะ ไตจะทำหน้าที่กำจัดของเสียนะคะ ออกมาในรูปแบบของน้ำปัสสาวะนะคะ ต่อไปเป็นผิวหนังนะคะ ผิวหนังจะทำหน้าที่กำจัดของเสียออกมาในรูปแบบของเหงื่อนะคะ และปอดนะคะจะทำหน้าที่กำจัดของเสียออกมาในรูปแบบของแก๊สนะคะ ในกระบวนการหายใจออกนะคะ โดยอุจจาระนะคะจะไม่ถือเป็นของเสียนะคะ เป็นเพียงกากอาหารที่ร่างกายไม่ต้องการเท่านั้นนะคะ ดังนั้นนะคะ อวัยวะที่เกี่ยวข้องในระบบขับถ่ายจะมี 3 อวัยวะก็คือไต ผิวหนัง และปอดค่ะ อวัยวะในระบบขับถ่ายปัสสาวะนะคะ ได้แก่ค่ะ ไตนะคะ ไตนะคะเป็นอวัยวะนะคะที่มีสองข้างนะคะ ประกอบด้วยไตข้างขวาและไตข้างซ้ายนะคะ โดยที่ไตของคนเรานะคะ จะมีลักษณะคล้ายเมล็ดถั่วนะคะ ภายในไตนะคะก็จะมีหน่วยไตนะคะ โดยที่หน่วยไตจะทำหน้าที่กรองของเสียและสารต่างๆออกจากเลือดค่ะ อวัยวะต่อไปนะคะก็คือท่อไตนะคะ ท่อไตนะคะจะมีขนาดเล็กและยาวนะคะ โดยต่อมาจากไตทั้งสองข้างนะคะ เชื่อมต่อไปยังกระเพาะปัสสาวะนะคะ ท่อไตนี้นะคะจะทำหน้าที่ในการลำเลียงน้ำปัสสาวะจากไตไปสู่กระเพาะปัสสาวะค่ะ กระเพาะปัสสาวะนะคะเป็นอวัยวะที่มีความยืดหยุ่นได้มากนะคะ โดยกระเพาะปัสสาวะนี้นะคะจะทำหน้าที่ในการเก็บปัสสาวะที่มาจากไตค่ะ ท่อปัสสาวะนะคะ ท่อปัสสาวะตรงนี้นะคะ จะทำหน้าที่นำปัสสาวะจากกระเพาะปัสสาวะนะคะ ออกสู่ภายนอกร่างกายค่ะ การกำจัดของเสียทางไต ไต หรือคิดนีย์นะคะ จะทำหน้าที่ในการกำจัดของเสียในรูปแบบของน้ำปัสสาวะนะคะ โดยไตของคนเรานะคะจะมีทั้งหมด2ข้างนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นไตด้านขวา ฝั่งนี้จะเป็นไตด้านซ้ายนะคะ ถัดจากไตนะคะก็คือท่อไตนะคะ ท่อไตจะทำหน้าที่ในการลำเลียงปัสสาวะนะคะ มาเก็บไว้ในกระเพาะปัสสาวะนะคะ ส่วนนี้ก็คือท่อปัสสาวะนะคะ จะทำหน้าที่ลำเลียงน้ำปัสสาวะออกนอกร่างกายค่ะ โดยไตนะคะจะทำหน้าที่ในการกรองสาร ดูดกลับสาร และขับถ่ายของเสียรวมถึงสารส่วนเกินออกจากร่างกายนะคะ ในรูปแบบของปัสสาวะค่ะ โครงสร้างของไต ถ้าเราผ่าไตตามยาวนะคะ เราจะพบได้ว่าไตประกอบด้วยเนื้อเยื่อ2ชั้น ก็คือไตชั้นนอกและไตชั้นในนะคะ โดยไตชั้นนอกเราจะเรียกว่าคอร์เทกซ์นะคะ โดยคอร์เทกซ์นะคะจะประกอบไปด้วยหน่วยไตหรือเนฟรอนนะคะจำนวน 1 ล้านหน่วยนะคะ ต่อไต1ข้าง โดยเนฟรอนนะคะจะทำหน้าที่ในการกรองของเสียออกจากเลือดนะคะ ส่วนไตชั้นในนะคะ เราจะเรียกว่าเมดัลลานะคะ เมดัลลานะคะเป็นท่อรวมของเสียนะคะ จากหน่วยไตในรูปแบบของปัสสาวะนะคะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นไตนะคะที่ตัดตามยาวนะคะ บริเวณนี้ก็คือไตชั้นนอกนะคะ หรือเรียกว่าคอร์เทกซ์นะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือบริเวณไตชั้นในนะคะ เราจะเรียกว่าเมดัลลานะคะ บริเวณนี้นะคะก็คือหลอดเลือดแดงนะคะ หรือเราเรียกว่า renal artery นะคะ ส่วนบริเวณนี้ก็คือหลอดเลือดดำนะคะ หรือ renal vein นะคะ โดยหลอดเลือดแดงนะคะ จะทำหน้าที่ในการนำของเสียมากรองยังไตนะคะ และหลอดเลือดดำนะคะ จะนำเลือดที่กรองแล้วนะคะ ออกจากไตค่ะ ต่อไปนะคะเป็นโครงสร้างของหน่วยไตหรือเนฟรอนนะคะ เนฟรอนนะคะจะอยู่บริเวณเนื้อเยื่อชั้นนอกของหน่วยไตนะคะ หรือคอร์เทกซ์นะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย 1 โกลเมอรูลัส 2 โบเมนแคปซูล 3 ท่อขดส่วนต้น 4 ห่วงเฮเลน 5 ท่อขดส่วนปลาย 6 ท่อขดรวมนะคะ บริเวณนี้นะคะก็คือโกลเมอรูลัสนะคะ เป็นกลุ่มของเส้นเลือดฝอยนะคะ กระจุกตัวรวมกันอยู่ตรงนี้ แล้วโบเมนแคปซูลจะมีลักษณะคล้ายถ้วยนะคะ จะมาห่อหุ้มโกลเมอรูลัสไว้นะคะ บริเวณนี้เป็นท่อขดส่วนต้นนะคะ ถัดจากท่อขดส่วนต้นนะคะ ก็คือห่วงเฮเลนนะคะ บริเวณนี้ก็คือท่อขดส่วนปลายนะคะ และสุดท้ายก็คือท่อรวมจะอยู่บริเวณด้านนี้ค่ะ 1. โกลเมอรูลัส เป็นกลุ่มเส้นเลือดฝอยที่อยู่แนบชิดกับโบเมนแคปซูล โดยผนังของโกลเมอรูลัสจะทำหน้าที่เป็นเยื่อกรองให้พลาสมาของเลือดผ่านเข้าสู่โบเมนแคปซูลนะคะ โดยปกติแล้วนะคะโกลเมอรูลัสนะคะจะไม่ให้สารโมเลกุลขนาดใหญ่ยกตัวอย่างเช่น โปรตีน เม็ดเลือดผ่านลงไปสู่โบเมนแคปซูลนะคะ แต่จะยอมให้สารโมเลกุลเล็กๆผ่านลงไปได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น กรดอะมิโน กลูโคส ยูเรีย น้ำ และแร่ธาตุค่ะ 2. โบเมนแคปซูล เป็นกระเปาะคล้ายรูปถ้วยห่อหุ้มโกลเมอรูลัสอยู่ ของเหลวโมเลกุลขนาดเล็กที่ผ่านโกลเมอรูลัสลงมาสู่โบเมนแคปซูลได้ยกตัวอย่างเช่น กลูโคส กรดอะมิโน กรดไขมัน น้ำ ยูเรีย ถ้ามีโปรตีนหรือเม็ดเลือดผ่านลงไปในปัสสาวะ แปลว่าไตวาย 3. ท่อขดส่วนต้นค่ะ ท่อขดส่วนต้นนะคะ จะทำหน้าที่ดูดกลับสารที่มีประโยชน์เข้าสู่กระแสเลือดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น กลูโคส กรดอะมิโน น้ำ และแร่ธาตุค่ะ ท่อขดส่วนต้นจะอยู่บริเวณนี้นะคะ ต่อไปนะคะคือ 4 ห่วงเฮเลนนะคะ ห่วงเฮเลนนะคะจะทำหน้าที่ในการดูดกลับน้ำและเกลือ ในกรณีที่ร่างกายขาดนะคะ โดยที่ขาลงนะคะ จะดูดน้ำและขาขึ้นจะดูดเกลือโซเดียมนะคะ ส่วนนี้คือห่วงเฮเลนนะคะ ห่วงเฮเลนจะมีลักษณะคล้ายตัว U นะคะ โดยขาลงจะดูดน้ำและขาขึ้นจะดูดเกลือโซเดียมค่ะ 5. ท่อขดส่วนปลายที่บริเวณนี้นะคะ จะมีการหลั่งของโพแทสเซียมนะคะ เพื่อปรับความเป็นกรดเบสนะคะ โดยปกตินะคะ ปัสสาวะจะมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆนะคะ บริเวณนี้นะคะจะเป็นบริเวณท่อขดส่วนปลายนะคะ และสุดท้ายนะคะ 6 ก็คือท่อรวมนะคะ ท่อรวมนะคะ เป็นท่อที่รับของเหลวจากท่อหน่วยไตหลายๆท่อนะคะ เพื่อส่งออกไปยังกรวยไตค่ะ ของเสียนะคะ เมื่อมาถึงท่อรวมแล้วนะคะ เราจะเรียกว่าปัสสาวะค่ะ ส่วนนี้คือบริเวณท่อรวมนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูคลิปการกำจัดของเสียของหน่วยไตกันนะคะ พร้อมแล้วหรือยังคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สรุปกลไกการกรองของไต ที่ตำแหน่งโกลเมอรูลัสนะคะ องค์ประกอบของสารที่พบก็จะได้แก่ เม็ดเลือด โปรตีน กรดอะมิโน กลูโคส ยูเรีย น้ำ และแร่ธาตุนะคะ ที่ตำแหน่งโบเมนแคปซูล องค์ประกอบของสารที่จะพบก็คือสารที่มีโมเลกุลขนาดเล็กก็ยกตัวอย่างเช่น กรดอะมิโน กลูโคส ยูเรีย น้ำ และแร่ธาตุนะคะ ที่ตำแหน่งท่อขดส่วนต้น องค์ประกอบของสารที่จะได้พบก็คือกรดอะมิโน กลูโคส ยูเรีย น้ำ และแร่ธาตุ ตำแหน่งห่วงเฮเลน องค์ประกอบของสารที่ตรวจพบก็คือ ยูเรีย น้ำ และแร่ธาตุนะคะ ที่ตำแหน่งท่อขดส่วนปลายและท่อรวมนะคะ สารที่จะพบก็คือยูเรีย น้ำ และแร่ธาตุค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีความรู้เพิ่มเติมให้นักเรียนได้รู้กันนะคะ ก็คือ เลือดจะมากองที่ไตนาทีละ 1,200 มิลลิลิตรนะคะ หรือวันละ 180 ลิตรค่ะ กระเพาะปัสสาวะของคนเรานะคะ จะบรรจุปัสสาวะได้ 500 ลูกบาศก์เซนติเมตร โดยเราจะรู้สึกปวดปัสสาวะเมื่อมีน้ำปัสสาวะ 250 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ คนปกตินะคะจะถ่ายปัสสาวะออกมาวันละ 1 ถึง 1.5 ลิตรค่ะ โดยน้ำปัสสาวะนะคะจะประกอบไปด้วยน้ำ 95% โซเดียม 0.35% โพแทสเซียม 0.15% คลอรีน 0.6% ฟอสเฟต 0.15% แอมโมเนีย 0.04% และยูเรีย 2.0% ค่ะ โรคนิ่วนะคะ โรคนิ่วก็จะเกิดจากตะกอนของแร่ธาตุซึ่งไปอุดตันท่อทางเดินปัสสาวะค่ะ ไตเทียมนะคะ ไตเทียมเป็นเครื่องมือที่อยู่ภายนอกร่างกายค่ะ และการปลูกไตนะคะ เป็นการนำไตของผู้อื่นมาใส่ให้กับผู้ป่วยค่ะ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่าไตของเราทำงานผิดปกติ ถ้าไตทำงานผิดปกตินะคะ จะทำให้การกรองสารต่างๆนะคะ ผิดปกตินะคะ ซึ่งอาจตรวจพบสารบางชนิดในน้ำปัสสาวะนะคะ เช่น น้ำตาลกลูโคส กรดอะมิโน เม็ดเลือดแดง ดังนั้นนะคะ การตรวจน้ำปัสสาวะนะคะ จึงเป็นการตรวจเบื้องต้นนะคะ เกี่ยวกับการทำงานของไตค่ะ ท่อปัสสาวะ ท่อปัสสาวะนะคะ จะทำหน้าที่นำปัสสาวะออกนอกร่างกาย โดยท่อปัสสาวะของผู้ชายนะคะ จะยาวกว่าผู้หญิง โดยของผู้ชายนะคะ จะมีขนาดยาวที่ 20 เซนติเมตร ของผู้หญิงจะยาว 5 เซนติเมตรค่ะ เราจะเห็นได้ว่าผู้หญิงจะมีท่อปัสสาวะที่สั้นกว่าผู้ชายนะคะ จึงทำให้เชื้อโรคนะคะ สามารถเข้าสู่กระเพาะปัสสาวะได้ง่ายกว่า ทำให้ผู้หญิงนะคะ เป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ง่ายกว่าผู้ชายค่ะ สีของน้ำปัสสาวะคนปกตินะคะ จะมีปัสสาวะที่เป็นสีเหลืองอ่อนหรือสีอำพัน ถ้าปัสสาวะมากสีจะจางลง ถ้าปัสสาวะน้อยสีจะเข้มขึ้น ถ้าเราใช้สีของน้ำปัสสาวะนะคะ ที่เปลี่ยนไปบ่งบอกถึงความผิดปกติในร่างกายเบื้องต้นได้ดังนี้ค่ะ สีเหลืองเข้มหรือเหลืองปนเขียว ก็จะเป็นโรคตับอักเสบหรือท่อน้ำดีอุดตัน สีเหลืองปนแดง ก็คือมีเซลล์เม็ดเลือดแดงปนมากับปัสสาวะจะพบได้กับคนที่เป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบค่ะ สีขาวเหมือนน้ำนม เกิดจากภาวะการอุดตันหรือการแตกของท่อน้ำเหลือง ทำให้มีไขมันปนออกมากับปัสสาวะค่ะ กิจกรรมท้ายบทเรียนวันนี้นะคะ ให้นักเรียนหยิบใบงานวิทยาศาสตร์ขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่ระบบขับถ่ายนะคะ ให้นักเรียนทำหน้าที่ 1 และหน้าที่2นะคะ โดยการเติมคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ลงในช่องว่างนะคะ ให้นักเรียนเลือกตัวเลือกแล้วก็เขียนแค่ภาษาไทยนะคะ ไม่ต้องเขียนภาษาอังกฤษนะคะ แล้วหน้าที่2นะคะ การทำงานนะคะ ให้นักเรียนสรุปสั้นๆนะคะ ไม่ต้องยาวมากนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ถ่ายรูปส่งครูได้ที่ใต้โพสต์เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ